If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะผมวันนี้ก็อยู่ผมไอตีปาจอยกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งเราก็อยู่กับน้องสาวสุดเซ็กซี่ในชุดสีเหลืองนะครับผมโอ้โหแม่เอ่ย คือแบบแจ่มเหมือนสาวถ้ำเลยนะน้องคนนี้นะพอสู้สูสีกันเลยนะก็กลุ่มแกรแจ็คพอตท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลานะไม่ควรพลาดเลย นะฮะมีแจ้งกันทุกวี่ทุกวันนะมีทั้งรอบเช้ารอบดึกนะผมมีทั้ง2รอบกันเลย นะตลอดทั้งวันเลยนะก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะเข้ามาพูดคุยกับเฮียได้เฮียไม่กัดนะฮะ อ่ะก็รอบนี้พกมา 30K กับเกมใหม่ล่าสุดของ PG นะฮะ ก็หวังว่ารอบที่3รู้สึกจะเป็นรอบที่3นะเราเล่นก็เว้นช่วงมาสักพักใหญ่ๆเลยแหละนะท่านผู้ชม ก็พยายามอย่าเล่นติดๆกันนะย้ำว่าอย่าเล่นติดๆกันนะครับได้แล้วควรหยุดควรพอนะ แต่เราจะมาเล่นกันแบบเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มที่ bet 100ก่อนนะฮะท่านผู้ชมตอนนี้อ่ะก็เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยกด sub กดไลค์กันด้วยนะครับก็เสียงอาจจะเปลี่ยนหรือแปลกไปก็ขออภัยด้วยตอนนี้เป็นหวัดนะหวัดลงคอเลยนะฮะก็เป็นไข้นิดนึง อ่ะก็ฝากกด subscribe กันด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะ ก็มี3ช่องทางเลยนะครับ นะไปดูที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย หน้า YouTube นะปักหมุดไว้ที่ปักหมุดช่องไว้แล้ว3ช่องเลยนะ ก็ฝากโปรโมทไว้นิดนึง อุ้ยมาแต่ไหนวันนี้เพื่อนหรือดูวิกโจหันไปอีกทีมาแล้ว 2,900 ได้เป็นตัวทองหรือเปล่าแวบๆนะเห็นแบบผ่านๆตานะ วัวเซตเสียงอยู่แล้วก็ไปดู <coughs> ตั้งค่าช่องนะ เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกโอ้โหวายมาปลื้มบ้ามซัมเบ้ เวลีกูดลูก โอ้ดับบุกย้อยหอยสั่ง อ่ะก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดมากอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็ ค่อยๆไป อ่ะอุ๊ยทองมาสวยงาม 1,500 เสียงไม่ค่อยมีนะครับอาจจะไม่ค่อยได้พูดมากแบบเบาบันนะ บันไม่ลงแล้วตอนนี้เสียงหายนะท่านผู้ชม อุ้ย เสกมา เสกมาลูกโอ้โหไมโครโฟนมาเรียบร้อย ขอแบบเดือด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 โอ้โหเรียบร้อยครับผมดิสโก้ทองมาเต็มจอครับตอนนี้อยู่ที่46แล้วนะถ้าเต็ม65นี่ขึ้น free spin แล้วนะท่านผู้ชมเอาเรื่อง เอาเรื่องจัด มันต้องเบอร์นี้แหละครับท่าน 3,400 ครับมาแล้วครับมันเริ่ม พลังพลู เสียงหายแล้ว ไม่ค่อยสบายนะ เสียงหายขออภัยด้วยนะไปต่อลูก อุ้ย เจ็บจี๊ดหรือเปล่าเจ็บจี๊ดหรือเปล่า ไม่ค่อยขยับเขยื้อนเลยนะจริงๆขึ้นลงๆอยู่ตรงนี้แหละ ลายไม่ค่อยแจ่มว้าวเลยนะ ดูทรงแล้วต้องนวดกันยาวเลยเพราะว่าเราเล่นมา3รอบแล้วไงท่านผู้ชม ถึงจะเว้นช่วงมาแต่ก็น่าจะไม่ได้แตกหนักหนาอะไรขนาดนั้นแหละบางเนี่ยรอบนี้ดูทรงนะรอบสุดท้ายแล้ว สู้ตายว่ะ ในเมื่อเสียงยังมีอยู่ก็ต้องสู้ต่อไปนะ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ไปลูกเอาหน่อยเอาหน่อยจังหวะนี้ เอ้ย ไม่คือทองจะติดให้กูไหมเนี่ย ติดครับ โอ้โหเรียง45องศาซะด้วย310ไปต่อเลยแล้วกันเพิ่ม bet ถึง200นะ10หมุนไป เรื่อยๆเลย เริ่มคัดจมูกแล้วตอนนี้นะ เริ่มมาอาการมันเริ่มมาเป็นโควิดหรือเปล่าฮัลโหล <laughs> โอ้ยังไม่ตรวจ ATK เลยนะเนี่ย กลัวเหมือนกันเลยเนี่ยมาติดเอาตอนเขา มันโรคระบาดมันหายไปแล้วนะ <laughs> มาติดเอาคนเดียวก็ตลกเหมือนกันนะ ไปต่อครับ10หมุน ไม่ขยับ นะไม่ขยับเลยนะ ทีละ10แล้วกันเป็นชุดเป็นชุดกันไปนะจะได้นับหมุนง่ายหน่อยเรทมันก็อยู่ประมาณ100หมุนแหละมั้งผมว่านะน่าจะเหมือนเกมอื่นแหละนะเรทมันแหละ100 up มันอาจจะเกินไปถึง150ด้วยซ้ำบางทีนะ แล้วแต่นะช่วงเกลือเกลือแบบจัดๆประหลัดบอกเลยก็ล่อไป200ก็มีนะแต่ถ้าเล่นตามช่วงเวลานะเนื้อ ไม่ถึง100อาจจะแค่100นะมาแน่นอนนะ ก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลาก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเลยนะ ไม่ได้ชักชวนไม่ได้โปรโมทเลยเล่นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ บอกไว้ก่อนเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้สวยงามหมูฟัง แล้ว25แต้มเลยนะตอนนี้ด้านบนนะครับก็65ก็จะลอยล่องลอย นะครับขึ้นไป free spin เฮ้ย 6,000 มา ฟรีไม่มาเฉยวะการอีกโอ้โห รอบนี้ผมว่ายาวนะจริง เริ่มไม่มานะ แตกไม่ว่าเสียงก็เริ่มหายแล้วตอนนี้ ไปต่อครับ30แล้วกัน เสียงก็หายน้ำมูกก็ย้อย ค่อยๆนะ ค่อยๆไปนะ โอ้โหโอ้โหเฮ้ ลูกเอ็ดมาเอาลูกเอาหน่อยโชว์ power โชว์พลังไป ติดอุ้ยสวยงามติดอยู่นะไมค์บวกกับแผ่นเสียงนะ มีวายโผล่มาอุ้ยสวยงามเชื่อมสีทองนะผมดิสโก้ทอง ทองคำหรือทองคำเก๋หรือเปล่าทองคำเก๋หรือเปล่าลูก ฮึฮึ โอ้โหแผ่นเสียงมาคู่กับหูฟังอีกแล้ว แล้วก็เป็นโอ้โหหูฟังสามอีก สามอีกลูก ขอแบบดุเดือดดุดันไม่เกรงใจใครได้เปล่าได้เปล่าลูกโอ้โห ทองมาเต็มกาด้งเต็มกระดาน 3,000 เน้นๆแล้วมาต่อเนื่องเรียงยาว45องศาเซลเซียสนะครับผมแสงมันแรงทะแยงตาเหลือเกินแตกโหดเหมือนโกดกันเลยนะน้องสาว ดีเจของเรานะครับล่อเข้าไป 40K แล้วในที่สุดก็ผ่านพ้นช่วง 40K มาจงได้นะครับกว่าจะถึง ไม่เงยขึ้นลงๆอยู่นานมากนะฮะท่านผู้ชม เอาเรื่องจัดนะเขาเรียกว่า หมุนกันนิ้วล็อกนะฮะ เพิ่ม bet หน่อยแล้วกัน500เลยไหม เอาปะล่ะเอาปะล่ะ เอ๊ะ5ไปเลยไหม เอาให้มันสุดทั้งทีเอาให้มันสุดไปเลยนะไหนๆก็เอา30,000ให้หมดเลย ไม่ลงแล้วกดมือก่อนนะแต่ว่า ไม่รีบไม่ร้อนเพราะมันเกลืออยู่นานแล้วนะคือมันต้องมาดอกใหญ่สักดอกหนึ่งนะครับผมมั่นใจนะแต่ว่าไม่รู้หมุนที่เท่าไหร่แหละ ก็ต้องลองหยอด bet สูงๆดูก่อนนะ เจ็บนะแต่ว่านะผม bet 500เจ็บหนักนะผมบอกก่อนนะถึงขั้นโคม่าได้เลยนะตอนนี้ แต่ถ้าติดขึ้นมานะ ผมว่ามีแตะแสนนะ ถ้าติดนะแต่เราขอสัก 60K ก็พอนะรอบนี้ดูทรงไม่น่ารอด เกลือมากรอบนี้ผมดูทรงไม่น่ารอดจริงนะ เพราะว่าเราแตกกันมา2รอบติดแล้วไง และ2รอบติดนั้นโอ้โหแตกแบบ แตกหนักเลยนะเอาจริงๆแตกหนักมากเลยนะถึงจะเว้นมาเป็นเทอร์โบก็เถอะ แต่ว่ารอบนี้ผมว่าเกลือนะดูทรงแล้วดูทรงแล้ว ทีละ10ไป ไม่ต้องกดเองแล้วเมื่อยนิ้วไม่เงย คือคนจะแตกก็แตกนะฮะ <laughs> จริงนะครับผมอย่าไปฝืนนะ บางคนบอกหมุนออโต้กับหมุนปกติอะไรดีกว่าผมบอกได้เลยเหมือนกันนะอยู่ที่เราจะรีบเร่งหรือเปล่าถ้าเร่งก็ไปเทอร์โบเหอะนะแต่ถ้าเรื่อยๆเรื่อยๆไปเปื่อยๆก็หมุนธรรมดาไปง่ายๆแต่ว่าถ้าใช้คู่กันก็ได้ อาจจะเป็นแบบสูตรเฮียนะ ล้างหน้ากระดานด้วยเทอร์โบนะแต่หลังๆนี่หนักๆไปทางเทอร์โบหนักแบบมากๆเลยนะเกือบทุกคลิปนะ เพราะว่าทำเวลาในการเล่นนะคือเราต้องรีบเข้ารีบออกนะเกมแบบนี้อย่าไปอยู่นานนะ ก็บอกไว้ก่อนนะ อย่าไปอยู่นานเนี่ยกูอยู่นานมากเลยตอนนี้จะหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย คือประมาณแล้ว50 นาทีเนี่ยประมาณเล่นให้ได้ประมาณนี้แหละ ถ้าเกินก็อย่าแหละเปลี่ยนดีกว่า ถ้าไม่มาแล้วนะอย่าไปฝืนอย่าไปฝืน ฮึ สวยโอ้โหแล้วมาเต็มคาราเบลเลย 20K ครับท่าน ล่อเข้าไป40,000แล้วตอนนี้แล้วจังหวะนี้มีวายโพมาสวยงามเรียงหน้ากระดานกันมาแบบนี้ โอ้ย เยี่ยมยุดเยี่ยมยอดแน่เสียงกูเริ่มหายแล้วเพิ่งมาแตกตอนนี้ อ่ะไปต่อครับยังทนได้นะครับ ยังทนได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ยลูกว่าไง โอ้โหไมโครโฟนมา แล้วลูกเอมาสวย มีอะไรแบบขอแบบแรนดอมงามๆได้หรือเปล่างามๆเลยนะ โอ้โหหูฟังมาเต็ม เต็มเขาเรียกว่าแบบเหมาล้านมาเลยเมื่อกี้เต็มจอนะครับแสงมันแรงทะแยงตาเหลือเกิน เอาดิครับ 15,000มาแล้วครับ 15K โอ้นิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียวนะฮะเราขอ 60K พอ ถึงไหมวะ60พออะแต่ถ้าเกินก็ดีถ้าเกินก็ดี เอาหน่อยลูกมาเหอะนะไหวเลยกราบงามๆหนึ่งทีโอ้ มาถึง เหอะ ถึงหรือเปล่าถึงหรือเปล่าลูกเอ้ย โอ้โหไมโครโฟน 7,500 เรียบร้อยครับท่านผู้ชม 66,000 เป็นที่เรียบร้อย โอ้โหแล้วต่อเนื่องครับล่อเข้าไป 70K โอ้ยเป็นบุญหัวอย่างยิ่งยวด มาครับ 18,000 มาจงได้ว่าจะมาได้ สุดจริงนะผมก็เป็นว่านะผมได้ไปทั้งหมด 71K นะผมก็ใครที่อยากรู้ช่วงเวลานะ ผมอยากตามเนี่ยนะผมก็ลิงก์อยู่ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะฮะ เหลือสิ่งอื่นได้เลยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบาย